สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง ABBAS Channel นะครับผม ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย
เอาใจคนรักกีฬา แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ครบจบในที่เดียว
สี่ขุนพลของ ONE Championship นะผมมาทำนายผลกันนะผมว่าผลการชกหรือเกมการชกเนี่ยระหว่างเพชรมรกตกับตะวันฉายเนี่ยจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นด้วยซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะผมแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทได้กล่าวไว้ว่าสำหรับผมนะครับผมมองว่าคู่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ใครชนะก็ได้เพราะทั้งคู่ต่างคนต่างมีจุดเด่นจุดด้อยกันคนละด้าน อย่างเพชรมรกตเขาเป็นแชมป์และยืนในเวทนี้มานานแรงปะทะน้ำหนักอาวุธเขาทนได้อยู่แล้วเขาอาจจะดูช้านิดหน่อยมีความอึดและทนกว่านะผม ส่วนด้านตะวันฉายเทคนิคดีมีความเร็วความคล่องตัวสูงและอาวุธหลากหลายกว่าแต่เขาเพิ่งมาชกในเวทนี้แค่สองครั้งเองผมมองผมมองว่าแรงปะทะยังไม่ค่อยคงที่ เวลาโดนอาวุธหนักๆของรุ่นนี้เขาอาจจะ ยังไม่ชินก็ได้และไฟนี้นะตะวันฉายคงวางแผนการชกวงนอกแน่นอนถ้าเน้นลูกหนักแบบทีต่อที ก็สู้แรงปะทะของเพชรมรกตไม่ได้ถ้าอยู่ในวงในผมว่าเพชรมรกตได้เปรียบครับ ผมมองว่าไฟนี้ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบอ่ามากกว่ากันเป็นการวัดมากกว่าในวันนี้ว่าใครจะทำได้ดีมากกว่าเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นบอลนะครับผม และเรามาดูความคิดเห็นยอดมวยอีกคนหนึ่งของรายการ One Championship ณตอนนี้คือน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะผมหรือแชมป์ One Championship มวยไทยรุ่นเบนตัมเวทนะผมราชันฆ่าไม่ตายนะครับผม สำหรับผมมองว่าคู่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ นะผมไม่กล้าฟันธงเพราะต่างคนต่างมีดีกันคนละแบบถ้ารูปร่างเนี่ยทั้งคู่ก็สูงยาวพอๆกันสำหรับเพชรมรกตเป็นมวยที่อึดทนชกห้ายกไม่มีหมดเดินอัดเดินลุยส่วนตะวันฉายเนี่ยกำลังสดกำลังห้าวช่วงนี้ร่างกายกำลังดีนะผม ผมไม่กล้าฟันธงเลยครับอยากให้แฟนๆติดตามกันและให้กำลังใจทั้งคู่นะครับผมอ่ากล่าวไว้สั้นๆแค่นี้นะครับผมกับ ราชันฆ่าไม่ตายน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับอ่าและมาความคิดเห็นจากบุคคลที่สองนะผมคือสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนะผมอันดับที่ห้าในแรงกิ้งมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับผมสิทธิชัยได้กล่าวไว้ว่าเพชรมรกตตอนนี้เหมือนจงอางที่หวงไข่ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวเข่าดีนะผม เคยปะทะกับยอดมวยเก่งๆมาแล้วทุกคน อาวุธมีศอกเข่าที่อันตรายและช่วงหลังมานี้มีหมัดเสริมด้วย ส่วนตัวตะวันฉายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาเรื่อยๆ ตัวสูงใหญ่ เป็นมวยซ้ายที่อาวุธรุนแรง เหลี่ยมมวย อาวุธเนียนตาทุกลูก ถือว่าเป็นมวยที่ชกยากอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ผมมองคู่นี้ว่าสนุกแน่นอนต่างคนต่างมีทีเด็ดด้วยกันทั้งคู่ ไม่ยอมกันง่ายๆสูสีมากครับ อีกฝ่ายได้เก๋า อีกฝ่ายได้สด โอกาสชนะ ห้าสิบห้าสิบ ครับผม คู่นี้กินกันปลายๆ ซึ่งต่างคนต่างก็แก้เกมมาอย่างดี ไม่แน่อาจจะมีนับมีน็อกก็เป็นไม่ได้ แต่ส่วนตัวก็เชียร์ตะวันฉายนะครับ เพราะรู้จักเป็นพี่น้องกันมาครับ ผมก็จะรอชมรอเชียร์ทั้งคู่ไม่ว่าใครจะชนะ ก็ไม่เสียหาย เพราะยังไงแชมป์ก็อยู่ที่คนไทยนะครับผมอ่าสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องได้กล่าวเอาไว้นะผม สิทธิชัยกับอ่าซุปเปอร์บอลเนี่ยมองคล้ายๆกันเลยนะผม และอย่างสิทธิชัยก็เคยต่อยกับตะวันฉายมาแล้วในรายการ ONE Championship ชนะตะวันฉายมาด้วยนะครับผม เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์อันดับหนึ่ง ranking มวยไทยรุ่นเวลเตอร์เวทนะผม ได้กล่าวไว้ว่านะผม สำหรับผมนะเพชรมรกตเป็นมวยเดินถนัดปั้มแทงเข่าและคุกวงในและมีอาวุธหนักรุนแรงเหมือนกันนะครับ ส่วนตะวันฉายที่เป็นมวยฝีมือออกอาวุธได้หนัก ผมรู้ว่าอาวุธหนักขนาดไหน ซึ่งทางพี่เพชรมรกตก็น่าจะวางแผนแก้ทางมาอย่างดี แต่ถ้ามุมมองส่วนตัวผมเทไปที่ตะวันฉายนะครับผมมากกว่าและเชื่อว่าเขาจะคว้าเข็มขัดแชมป์โลกมาครองได้นะครับผมอ่าอย่างเสมาเพชรเนี่ยก็เคยชิมอ่าชิมลิ้มรสชิมแข้งซ้ายของตะวันฉายมาแล้วนะครับก็เลยรู้ว่าหนักข้างไหนนะครับผมอ่ะแล้วคนอื่นล่ะคิดว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับคู่นี้นะผมระหว่างตะวันฉายกับเพชรมรกตนะผมผมมองว่ามันก็สูสีอ่ะและนวมเล็กอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมโดนนิดโดนหน่อยก็หลับได้เหมือนกันนะครับผมเราก็เห็นมาแล้วผมในรายการ ONE Championship พลิกล็อกมาตลอดนะครับผมขอบคุณข่าวนะผมจาก One Championship Official เลยนะครับผมอ่าข่าวนี้ที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับผมและก่อนจะจากกันนะผมผมขอฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะผมกับ
เอาใจคนรักกีฬา แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก มีกลุ่มมวยพักยกให้คุณได้ดูมวยสด ฟรี ไฮไลท์ ฟรี เทียบราคาปอนด์ต่อปอนด์ rate ราคาที่ดีที่สุดในประเทศไทย แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ไม่ได้มีแค่มวยเขามีฟุตบอล บาสเกตบอล บอลไทย บอลนอก มวยไทย มวยนอก แอดเลยไทเกอร์หนึ่งสองหก ครบจบในที่เดียว
และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผม คลิปต่อยมวย คลิปซ้อมมวยเนี่ย เรายังมีอยู่นะครับผมสามารถไปดูได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ